นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง เทพบุตรล่าสวาทแต่งโดย Anutta ตอนที่ 26 หนุ่งหนิงยืนมองชายหญิงที่อยู่ในร้านเพชรที่แสนหรูหราด้วยความตกตะลึง แน่ละเธอต้องจำได้อย่างแน่นอน ว่าผู้หญิงคนที่กำลังยืนงงข้างผู้ชายรูปหล่อปานเทพบุตรนั้นคือใคร ก็จะมีใครล่ะ ก็นางพิสินีเพื่อนรักเพื่อนแค้นที่เธอทั้งรักทั้งริษยานั่นแหละ ไม่คิดเลยว่าไม่กี่สัปดาห์เธอจะได้มาเห็นภาพนี้ ภาพที่เจคอบจะพาเพื่อนของเธอมาซื้อแหวน ท่าทางไอ้หมอนี่ถ้าจะรักจริงหวังแต่ง หรือไม่ มันก็อาจจะแค่พามาซื้อแหวนเพื่อซื้อใจ ก็ที่เธอแบล็กเมล์มัน เงินที่ได้มามันก็ยอมจ่ายแบบไม่คิดมาก แม้ว่าภาพวิดีโอพวกนั้นจะเป็นแค่ตัวก๊อปปี้ เจคอบก็ไม่ได้สนใจอะไรทั้งนั้น เขามีท่าทีรีบร้อนจ่ายเงินโดยไม่คิดหน้าคิดหลังอะไรเลยสักนิด แต่ภาพที่เห็นอยู่นี่ ท่าทางของเจคอบราวกับจะเทิดทูนบูชาเพื่อนของเธอ ผิดกับท่าทางในวันนั้นราวฟ้า ราวกับเป็นคนละคน หรือว่านี่คือการแสดง แล้วจะแสดงไปเพื่ออะไรล่ะ หรือแค่อยากได้พิสินี คนที่กำลังมองอย่างใช้ความคิด เป็นอันต้องผงะเมื่อเห็นชายใส่สูทตัวใหญ่ยืนจ้องเธออยู่ ท่าทางเหมือนจะเป็นการ์ดของทางร้าน เห็นยืนแขนกางขนาดนั้น แปลว่าไม่พกปืนอยู่ใต้ ไม่ได้พกปืนอยู่ใต้จักแร้ก็ต้องกล้ามโตจนหุบไม่ลง หนุ่งหนิงยิ้มแย่ๆและรีบเดินทำทีเป็นเดินดูโน่นนี่ไม่ให้ดูผิดปกติ ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงพิสินีก็เดินออกมาจากร้านด้วยอาการของคนลอยๆ คล้ายกับคนที่จิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว เธอเลือกแหวนไปแล้ว ผ่านการคะยั้นคะยอของเจคอบ และคนที่อ้างตัวว่าเป็นเจ้าของร้านที่เผอิญมาเห็นเธอกำลังขมวดคิ้วมองถาดแหวนที่ละลานตา สุดท้ายเธอก็เลือกไม่ได้ แค่ชี้วงที่ชอบและทางเจ้าของก็รับปากว่าจะทำแบบพิเศษเอาไว้ให้ ด้วยราคาพิเศษอีกด้วย แล้วจะส่งภาพที่ให้เธอเลือกอีกที ส่วนเจคอบเขาไม่ว่าอะไรอยู่แล้ว รีบวางเงินมัดจำและโอบพาร่างอ้อนแอ้นเดินเข้าร้านอาหารฝรั่งเศสที่เขาอยากแนะนำให้เธอลองทานดูบ้าง ภาพแหวนที่วนเวียนอยู่ ในหัวนั้นยังมึนงงอยู่เลย ยังมีเมนูอาหารที่เธอไม่คุ้นชินมาให้เธอเรียกซะอีก แถมมันยังเป็นภาษาฝรั่งเศส เรื่องอาหารเจคอบจึงจัดการให้ทั้งอาหารเรียกน้ำย่อย จานกระร่อยกระริบกินแล้วท่าทางจะไม่อิ่มกับจานหลักที่เริ่มเข้ามาเติมเต็มกระเพาะอาหาร อาหารหวานที่เธอต้องร้องว้าว แต่จำชื่อไม่ได้ และไวน์ขาวที่ทานคู่กัน พาให้เลือดในกายร้อนผะผ่าว จนแก้มสีซีดเริ่มเปลี่ยนเป็นสีชมพู มองดูน่ารักจนเจคอบต้องยกมือเท้าคางมองเธออย่างหลงใหล ไม่เคยคิดเลยว่าเธอจะยอมเลือกแหวนทั้งที่ ยังไม่ยอมตกลงแต่งงานกับเขา เจคอบไม่เคยบอกว่าเขามีแม่อยู่ที่สกอตแลนด์ แต่ดูเหมือนท่านจะหลงสามีใหม่จนลืมเขาไปแล้ว และสังคมของคนที่นั่นส่วนมากจะไม่ค่อยมีสถาบันครอบครัว แต่งไปก่อนจดทะเบียนสมรสแล้วนั่นแหละ พอได้พบกับแม่ค่อยแนะนำตัวกันทีหลังก็ไม่เสียหาย เพราะเขาเองโตมากับลุงที่ทำงานทางด้านธุรกิจ ยอมรับว่าเขาเก่งธุรกิจเพราะลุงคอยสอน และลุงเสียไปตั้งหลายปีแล้วด้วยโรคหัวใจ เขาก็เลยใช้ชีวิตสบายๆด้วยตัวคนเดียวไม่ต้องห่วงใคร จะมีก็แต่คนตรงหน้านี่แหละ ที่เขาคิดอยากจะผูกพันกับเธอเพื่อให้เป็นคู่ชีวิต เป็นครอบครัวของเขา บริกรที่ยืนเฝ้าอยู่ใกล้ๆจะเติมเครื่องดื่มให้อีกแก้วแต่เธอรีบปฏิเสธเพราะเข็ดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เสียงโทรศัพท์มือถือของเจคอบดังขึ้นไม่กี่นาทีหลังจากนั้น สืบศักดิ์โทรมาหาเพื่อปรึกษาเรื่องงาน อย่างเร่งด่วน มันค่อนข้างจะมีปัญหาเกี่ยวกับ ฝ่ายผลิต ทำให้เจคอบทำหน้ายุ่งยู่ เขาหันกลับมามองหญิงสาวสีหน้าไม่ใคร่สบายใจเท่าใดนัก ทำให้เธอเริ่มรู้สึกว่าต้องมีอะไรเกิดขึ้นแน่ๆ เขารีบวางสายแล้วโทรศัพท์หาใครบางคน ที่เขาคิดว่าน่าจะช่วยได้ก่อนที่จะวางโทรศัพท์ไปแล้วเรียกเช็คบิล เมื่อบริกรมารับการ์ดของเขาไปแล้ว เขาก็หันมาบอกเธอด้วยสีหน้าที่ไม่ค่อยดีนัก ลูกพีช ผมต้องรีบไปที่โรงงาน สืบศักดิ์จะมารับผมในอีกประมาณ15 นาที ผมกะว่าจะพาคุณช้อปปิ้งให้ แต่ เธอรีบส่ายหน้า ไม่เป็นไรเลยค่ะ ฉันนั่งแท็กซี่กลับเองก็ได้ เธอปฏิเสธ เพราะไม่อยากเป็นตัวปัญหา ไม่อยากเป็นตัวถ่วงสำหรับเขา แต่เรื่องกลับไม่เป็นอย่างนั้นสิ เมื่อบริกรนำการ์ดวงเงินที่เธอไม่กล้าเดานำมาคืน เขาวางทิปให้บ่อยไปตั้งหลายร้อย และหันมายื่นการ์ดใบสีทองนั้นให้กับเธอ นี่จ้ะ เอาไปใช้ได้เลยนะ เดี๋ยวเมดของผมจะมาช่วยคุณเอง เธอไม่ยอมยื่นมือมารับการ์ดนั้นจากเขา เปรียบเสมือนกลัวว่ามันจะร้อนลวกมือ แต่เจคอบก็ยังดึงมือเธอมารับการ์ดใบนั้น เขาบีบมือเธอไว้ ผมเสียใจจริงๆที่รัก เขาดึงเธอเข้ามาโอบไว้ มันเป็นกอดหลวมๆที่ทำให้เธอตกใจนิดๆ แต่ไม่กล้าผลักออก ทั้งคู่รอสักครู่ เมดของเขาก็มาหาเรา เมดคนนี้อายุมากกว่าเธอ4 ปีชื่อนิตยา เธอเรียกว่าพี่นิด นิตยาได้รับคำสั่งจากเจคอบให้ดูแลเธอ ให้พาเธอไปซื้อหาข้าวของเครื่องใช้สำหรับผู้หญิง นิตยารับคำสั่งจากเจ้านาย แล้วหลังจากนั้นเจคอบก็ก้มลงจูบหน้าผากเธอเร็วๆ แล้วเดินจากไป เธอมองตามสายตาละห้อยนิดๆ ก่อนที่จะหันมามองนิตยาที่ยังคงยืนยิ้มอย่างสุภาพให้กับเธอ ไปกันเถอะค่ะคุณสินี เดี๋ยวดิฉันจะช่วยคุณ เดี๋ยวดิฉันจะช่วยเลือกให้ เธอทำหน้างอน เกาะแขนนิตยาอย่างฝากตัว บอกแล้วไงคะว่าให้เรียกตัวเองว่าพี่นิด อีกฝ่ายหัวเราะเบาๆ อย่างอิจฉาระอาใจ ทำแบบนั้นคุณเจคอบจะโกรธเอานะสิคะ เธอทำท่างอนอีกตามเคย เธอไม่ชอบเลยเรื่องแบ่งชนชั้นวรรณะ ต่อให้เป็นแบบนั้น แต่เมดสองคนของเขาก็ยังทำตามคำสั่งของคนที่ให้เงินเดือน เมดของเขาทำงานเรียบร้อย เคยได้ยินมาว่า สืบศักดิ์พูดว่าเมดทั้งสองคนเรียนมาจากบริษัทใหญ่ ต้องเทรนงานกันเป็นปีๆ งานเมดของบริษัทนี้ราคาค่าจ้างไม่ธรรมดา มากกว่าเงินเดือนพยาบาลอย่างเธอด้วยซ้ำ แล้วเธอจะกลับมามองทั้งสองให้ต่ำต้อยกว่าเธอได้อย่างไรกัน คนเราจะมีเงินจะรวยหรือจนก็ตาย กิน ถ่าย เหมือนกันทั้งนั้นแหละ อ้าว สินี เสียงทักนั้นทำให้พิสินีและนิตยาหันไปมองเป็นตาเดียว ก่อนที่เธอจะทักอย่างแปลกใจเพราะไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่า เธอจะได้พบกับเพื่อนที่นี่ ก่อนที่เธอจะเรียกชื่อนั้นออกมาอย่างไม่ทันตั้งตัว หนุ่งหนิง จบแล้วนะคะ เทพบุตรล่าสวาทตอนที่ 26 นะ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ เพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปนะ ต่อฝากเรื่องเดิมนะคะ เรื่องชมผู้สนับสนุน แต่จะได้มีรายได้บ้างเนาะ รักนะคะ บุญรักษาสวัสดีค่ะ